ใช้เมาส์อะไรอยู่ตอนนี้ใช้เมาส์ อาร์ โอ จี Half แปด นะครับตัวนี้ครับ เบาแล้วก็เสถียรมาก นิ่งกิ๊บเลยนะ สามารถทำให้เราแบบย่องเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ฟันหลังศัตรูได้แบบ เนียนๆนี่ครับนี่คือความสามารถของเมาส์ตัวนี้นะครับ เอาแล้วไง
ร้อยยี่สิบ Cypher ร้อยสิบนัดเดียวนัดเดียว
สวย
สวยครับพี่ทำได้ไงเนี่ย
โปหลุดโปหลุด
เปิดเปิดมาให้
มีแฟงหรือเปล่า หนึ่งสองสามเจอโอ้ อะไรวะ แชมเบอร์มันแพ้การ smoke นะเรา smoke ตรงนี้ตรงนี้ ก็น่าจะไหวนะเพื่อน
Spike down B.
Obscuring vision concealment. Recovering it.
มามา บลายบลาย
เฮ้ย เนียนเนียนมาก แล้วผมตายเนียน
No distraction.
One enemy remaining.
ตัวสุดท้าย ขอขอได้ไหมขอได้ไหม เอ็กซ์บี
ผมไม่ได้ยิงหูดับหูดับ
เอรัต
I know exactly
จบเลยเนี่ย อะไรเจ๊
Spike down A.
อ่ะเอาตามที่เราที่เราคุยกันอะสตันตรงไหนนะอย่าลืมนะลุย
โอ้ย เจ็ดสี่ครับ เจ็ดสี่เจ็ดสี่ใกล้ไป
อุ้ยมันออกมันโผล่
ได้ได้หมดได้
Last player standing. Spike down A.
มีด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 
มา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  รอรอ
เอาชัวร์
One enemy remaining.
ที่สามารถ
ตาย easy
อุ้ย ตึงจัด
Attackers win.
โอ้เมื่อกี้สวยมากเมื่อกี้สวยมาก
ตอนนี้พี่พิรุธโปรทำงานแล้ว
C H I I K A ขีดล่างฮาคารีส่งข้อความเสียงหนึ่งร้อยบาทจงฟังอยากดูตูดไมเม็ดเน็ต
เหมือนเดิมไหม C
Placing sentry.
Cover going out. My ultimate is ready.
Spike down A. One enemy remaining.
เช็คโอพีเช็คโอพี
Here. Stealing sight.
One enemy remaining.
หนังอินเดียเฮ้ย
เฮ้ยไม่ทันเฮ้ยสวยพี่สวยพี่
ใช่หรอ
ไม่ทันไม่ทัน ก็ตึง
จริงจริง
ฟังตัวนี้แม่งเดินไปไหนก็ได้ว่ะทุกคนโอ้ดีเกิน
Reloading. Reloading.
ลงดัก
Placing
Going out.
Reloading.
Shadows traveling.
Up you go. They shot her. Reloading. Go get him, buddy.
Reloading. Placing
You did good.
Back up.
ไปช่วยกันด้วย ไกลมากเลยครับ
My ultimate.
เดี๋ยวพี่ขออีกตัวพี่ไปเลย
Down A.
เฮ้ยเอาให้หมด
Remaining.
เออ
สวย
ครับ
นี่ไงมุมดีแล้วนะ
ต้องมีตะแกรงข้างล่างเลิกเยอะเลิกเยอะแฟงแฟงเยอะมาก
สวย
อีกตัว
One enemy
สวยครับ
ไม่ไม่เห็นไม่
เอ็ดป่ะเอ็ดป่ะ
ไม่เป็นไรไม่ไม่เอาไม่เอาน่าจะช็อตช็อต
ใช่นะใช่นะใช่ heaven heaven ดูอยู่ heaven ดูอยู่
แล้วผมเปิดประตู
นี่มันอยู่
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
ไปไปไปลองให้พี่เล่นเล่นก่อน
สวย
โอ้ขอบคุณครับ
ไม่เอ็ดครับ
นี่ยังไงมาเช่าอยู่นี่
ผีกระชากหัวนะครับจำไว้
I've got your trail. I've got your trail. I've got your trail. I've got your trail.
เหี้ยหน้ามือ
I've got your trail.
Mid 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 เล่น mid เล่น mid
แล้วแล้วบินยังไง
ไม่บินไม่บินโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้
แล้วบิน
โอ้ยหัวมา วู้
พี่มีตัวนึง
เฮ้ยเอ็มสองรอบ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ไอ้เหี้ยเกือบเลยอ่าอ่า
eighty eighty.
One enemy remaining.
eighty bo, eighty.
โดนตัน
Last player standing.
ก็พอ
จริงร้อยห้า
One enemy remaining.
โอ้โหโอ้ชนะทีพีมาละ
แต่งเป็นตัวอะไรครับ อันนี้เป็นผีเอ่อผีกระชากหัวครับ ชื่อมันจะดูโหดๆหน่อย ผมจะปามีดแบบว่าสไตล์ผมให้ดู ถ้าเป็นค้อนไฟ สัญญาซื้อเลย ซื้อเลย แต่อาจจะไม่เติมวันนี้หรอกแต่แบบเติมวันอื่นนะ แต่ถ้าเป็นค้อนไฟเดี๋ยวซื้อเลย สัญญาคนดู ค้อนไฟ เฮ้ย What What เฮ้ย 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 มาได้ไงเนี่ย
มันให้คนสองตัวสองตัวเลย
One enemy remaining.
สวยสวยครับ
แบบฝั่งนี้มั้งหนึ่งสองสามมา จ้าเอ๋ มาใครจะวัดก่อนมาเลยมาเลย
ก่อนทิ้งปืนก่อน
จริงเออจริง
ทิ้งปืนด่วนไปทิ้งไปทิ้งตรงนู้นไปทิ้งตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
เออไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมมา
เปลี่ยนปะเนี่ยเปลี่ยนปะเนี่ยเปลี่ยนปะเนี่ย
โอ้ยเร็วๆเฮ้ยสักคนมาแล้วนี่
เอาไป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 
ไปบูกูไป
โอ้โหกลัวเกิน
ไป เอามา
เอาเร็วสิสักคนเนี่ยขึ้นมาเชือกเร็ว
You want to play?
หลบให้หลบให้สวย
Reloading.
Get a chamber.
โบ๊ะหัวแตก ไม่น่าพูดเลย <laughs> โบ๊ะหัวแตก พี่ครับถ้าพี่แพ้เกมนี้แต่งงานกับผมไหมได้ <laughs> นี่จะแต่งด้วยเลย
I've got your trail.
I know exactly where you are.